ค่ะวันนี้นะคะออบจะมาสอนอีกเทคนิคนึงนะคะคือการขายของใน Market.place นะคะ เดี๋ยวออบจะทำให้ดูนะคะ Market.place ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะเห็นไหมคะร้านค้านะคะ แล้วก็เข้ามาที่เดี๋ยวเราเข้ามาตั้งค่ากันก่อนก็ได้นะคะ นี่เราสามารถตั้งค่าก่อนก็ได้นะคะตั้งค่าตำแหน่ง ที่อยู่ร้านของเรานะคะรัศมีของเรานะคะ อันนี้สามารถดูสถิตินู่นนี่นั่นได้เนาะสำหรับใครที่เอาจริงเอาจัง ก็สามารถโพสต์ทุกวันได้เลยนะคะ โอเคจุดเด่นของ Market.place เนี่ยมันเหมือนเราเปิดร้านไว้ได้หลายจังหวัดทั้งๆที่เรามีแค่จังหวัดเดียวนะคะทั้งๆที่เราอยู่ที่นี่เราก็เหมือนมันเป็นโอกาสการขายของเราเลยนะคะมาที่การขายนะคะเราก็มาที่สินค้า แล้วก็เพิ่มสินค้านะคะอันนี้สมมติออกขาย โคมไฟ เกลือ หิมาลัย รูป ทรงดอกบัวนะคะ ราคา750 บาท โคมไฟ นะคะสภาพใหม่ ตัวเลือกเพิ่มอื่นมา ดูซิว่าได้ไหมหินเกลือ ไม่ได้ มันไม่ให้ นะคะ ลบออก ไม่เป็นไรใส่ไม่ได้ไม่เป็นไรแล้วก็ โคมไฟ เกลือ หิมาลัย ของแท้ เรียบร้อยนะคะ แท็กก็คือโคมไฟเกลือ หิมาลัย โคมไฟ สีเกลือชมพู ของตกแต่งบ้าน เรียบร้อยนะคะ อันนี้เราก็ลงประกาศจุดเด่นของมันก็คือว่า สมมติว่าเราโพสต์รูปนี้ไปแล้วนะคะสมมติว่าเราโพสต์รูปนี้ไปแล้วนะคะ สมมติเราโพสต์รูปนี้ไปแล้วเนี่ยอันนี้ซ่อนจากเพื่อนไปได้เลยนะถ้าไม่อยากรบกวนเพื่อนนะคะเรียบร้อยอันนี้ไม่ต้องแท็กไปไหนนะคะเดี๋ยวโดนบล็อกนะคะ แล้วก็เผยแพร่แค่นี้เลยนะคะแล้วอยากขายอีก แล้วรูปเดิมต้องเข้าไปแต่งรูปก่อนนะคะแล้วก็เข้าไปใน LINE Camera นะคะสามารถเข้าไปแต่งรูปได้ใน LINE Camera เอาแบบง่ายๆเนาะจะได้เสร็จไวๆ นะคะ อันนี้มันไม่ให้เปิดผ่านแอป คือถ้ารูปไหนเนี่ยเราจะทำเพิ่มเนี่ยเราจะต้องแบบ เหมือนจะต้องแบบแต่งรูปนิดนึง เพราะว่าถ้าไม่แต่งรูปอ่ะมันก็จะถือว่าเราอัพรูปซ้ำนะคะ หรือเราจะแบบถ่ายไปอัพไปก็ได้นะคะ จะได้แบบเหมือนกับ ไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรนี่ค่ะ เราก็เลือก แล้วก็ใส่ตัวหนังสือ หรือใส่แบบนี้แบบนี้เลยก็ได้นะคะ เรียบร้อย เมื่อเราได้แล้วนะคะ โอเค เราก็ออกไปเปลี่ยนชื่อรูปนะคะ ก็จะช่วยทำให้การมองเห็นเนี่ยดียิ่งขึ้นนะจ๊ะ <laughs> ก็เปลี่ยนชื่อนะคะ rename นะคะ โคมไฟเกลือหิมาลัย จึ๊บ นี่มีคนใช้อยู่แล้วนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ เราก็มาที่เดิม แล้วมาที่สินค้านะคะ แล้วก็มาใส่อีกปุ๊บ นะ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ไปที่ปมน.เดิมแล้วนะ 750 เดี๋ยวจะถึง 5 นาทีละ สีส้ม วัสดุ เดี๋ยวจะ 5 นาทีละ จุดเด่นของมันคือ โอ๊ย ฉันไม่อยากขายที่รามอินทราแล้ว ฉันจะไปขายแถวบ้านฉัน นะคะ อันนี้จะถ่าย คืออันนี้รหัสไปรษณีย์บ้านออบนะคะ ปุ๊บ เสร็จถัดไป นะคะ เขาบอกว่าใช้รูปซ้ำ นะคะ อันนี้เขาบอกว่าใช้รูปซ้ำนะคะ เห็นไหมคะ ใช้รูปซ้ำไม่ได้เลย อ่ะ อันนี้นะคะ ก็คือว่า มันข้อดีของมันคือมันสามารถเปลี่ยนตู้ปน.ได้ เราก็วนถ่ายรูปแล้วก็เปลี่ยนตู้ปน.ไปเรื่อยๆได้นะคะ โอเค แค่นี้นะคะ เป็นการขายของใน Market.place นะคะ สวัสดีค่ะ